สวัสดีพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันอีกเด้อ มื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิมีแกงเห็ด3อย่าง เดี๋ยวไทยอสิมาเล่าให้ฟังว่าเป็นหยังจั่งแกงทุกเทื่อต้องมีเห็ด3อย่าง อันนี้ก็เหมือนเดิมเป็ดเค็มที่ทำไว้ มากินนำกันพี่น้อง เรื่องเห็ด3อย่างเนาะ ขอพูดภาคกลางแล้วกัน ขอพูดภาษากลางนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเผื่อคนที่พูดภาคกลางเขาจะได้ฟังด้วย ทำไมทุกครั้งของไทยอต้องมีว่าเห็ด3อย่าง มันมีเหตุและผลของมันมาพี่น้อง อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคน อันนี้ก็มันก็แล้วแต่นะ มันก็แล้วแต่ว่าในฮอร์โมนในตัวของเรามันจะเป็นยังไงเนาะ ที่ไทยอบอกกินเห็ด3อย่าง ไทยอเคยเป็นเนื้องอก เนื้องอกที่รังไข่ เสร็จแล้วต้องทำการขูดเนื้องอก ทำการขูดเนื้องอกพี่น้อง เสร็จแล้วหมอบอกว่า มันเอาออกไม่หมดนะคนไข้ มันยังเป็นไข่เล็กๆอ่ะ เคยเห็นไข่พวงไข่ไก่ไหมที่เล็กๆเล็กๆอ่ะ เขาบอกว่ามันอยู่ลึก มันขูดออกไม่ได้ เขาก็บอกต้องไปเช็คทุกปี ต้องมาเช็คทุกปีนะ เผื่อว่ามันโตขึ้นนะคนไข้ เสร็จแล้วไทยอก็เลย ไปปฏิบัติธรรมนี่แหละ ก็จะมีความรู้จากเป็นแม่ชีนะ เป็นพระ เป็นท่านเป็นคนปรุงยา แล้วท่านบอกว่า เป็นยาผีบอกมา คนที่เป็นเนื้องอก พวกเนื้อเกี่ยวกับพวกมดลูกเนี่ย ให้กินเห็ดน้ำ3อย่าง ให้กินเห็ด3อย่างขึ้นไป มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะเพื่อน แล้วก็มีหมอคนหนึ่งที่อยู่มุกดาหาร เขาก็จะเป็นหมอที่ปรุงพวกสมุนไพรนี่แหละ อีกอันหนึ่งนะ ใบยะนางสด ให้เรานะคั้นกินน้ำยะนางสดอะวันละ4-5 ใบ วันละ5-6ใบเนี่ย ประมาณให้ได้ประมาณน้ำแก้วหนึ่งอะ น้ำยานางมันแก้กรดยูริกได้นะ คนที่ชอบเป็น กรดยูริกอะที่ปวดเข่าปวดอะไรเนี้ย กินน้ำยานางแทนได้ เราจะ ใช้เครื่องปั่นเนี่ยมันจะคุณภาพมันจะหายไป เยอะ แต่ถ้าเราใช้มือขยี้เอานะประโยชน์ของเขาจะเหลือเยอะ มันก็อร่อยดีนะเพื่อนๆ มันจะแบบว่า มันจะหอมๆอ่ะ แช่เย็นๆก็อร่อยดี พอเสร็จ ขอโทษขออภัยขาดตอน แล้วก็แต่ยอก็จะ มีอยู่พรรษาหนึ่ง เนาะไปตั้งจิตแบบว่าเอา ตั้งจิตอธิษฐานว่า ไม่ทานเนื้อแล้วก็เอาบุญให้แม่ด้วย ตอนนั้นแม่รักษาตัวอยู่ ก็เลยกินแต่ ไม่มีเนื้อสัตว์ กินเป็นพวกนี้แหละ พวกเห็ดพวกอะไร ก็ดัดแปลงกินทุกอย่าง แล้วก็ไปเจออีก เจ้าหนึ่งเขาก็ทำ น้ำเห็ด3อย่าง ใส่มะตูม เนาะ แล้วก็ไหนจะป่นไหนจะลาบไหนจะแกงก็เห็ด3อย่างต้อง3อย่างขึ้นอ่ะ บางทีก็ต้มกินน้ำเขาใส่ใบเตย แล้วก็เอาเนื้อเข้ามาประกอบอาหาร เสร็จแล้ว เขาเช็คประจำปีใช่ไหมแต่โยก็ไปอัลตราซาวด์ หมอเขาบอกว่าคนไข้ ไอเม็ดเนื้องอกเล็กๆที่บอกว่ามันฝ่อไปนะ มันฝ่อไปแล้ว สบายใจได้ เอ้า แต่โยก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นเกี่ยวกับเรากินเห็ด3อย่างเนี่ยที่แม่ชีท่าน แนะนำด้วย มาด้วย อย่างเงี้ย ก็เลยอันนี้อาจจะคือแบบอยากจะแชร์ให้ฟัง มันก็แล้วแต่ความเชื่อนะ แต่สำหรับทยอทำไง มันก็เลยเอ๊ะทำไม หรือว่ามันจะประกอบเกี่ยวกันด้วย มันก็ต้องรักษากับหมอเลยนะ แต่ว่าทยอไม่ได้กินยานะ หมอเขาไม่ได้ให้ยามา หมอเขาบอกว่า ไม่ต้องกินยา เพียงแต่ว่าให้ดูว่าเขาจะโตขึ้นหรือเปล่า ถ้าเขาโตขึ้นก็มาขูดออกอีก พี่น้อง <laughs> อีตอนมันไปขูดนี่นะ เราไม่รู้สึกตัวหรอก แต่ขูดเสร็จนะ มันจะปวด พอหมดฤทธิ์ยาสลบเนาะ จำได้หมอ เราไม่รู้สึกตัวหรอก หมอเขาเปิดเพลงให้ฟัง ตอนนั้นเพลงของยอดรัก ไม่รู้เพลงอะไร ยังจำไม่ได้เลยหลับแล้ว มาตื่นอีกทีนึง เอ้า เขาเข็นออกมาอยู่ห้องพักคนป่วยละ ก็เลยอยากมาเล่า ประสบการณ์ว่าเอ๊ะ แทยอกินทุกทีเอาเห็ด3อย่างเห็ด3อย่าง ก็เลยนี่แหละสาเหตุของการ ต้นตอมาจากว่าเห็ด3อย่างของไทยอ ป่นก็ป่นเห็ด3อย่างแกงก็แกงเห็ด3อย่าง เดี๋ยวเมนูต่อไปจะทำอีกเห็ดอะไร <laughs> แต่หลักๆอ่ะใหม่ๆนะไทยอจะต้ม แล้วกินน้ำมัน เนื้อก็เอามาประกอบ เป็นอาหารอย่างอื่น หรือว่าเราไม่ได้ทานเนื้อด้วยก็ไม่รู้เนาะเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เลยอ่ะ3 เดือนอ่ะเหมือนกับไปตั้งจิตอธิษฐานอ่ะ3 เดือนไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่กินเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะ กินเป็นผักกินเป็นเต้าหู้ พวกเห็ดพวกครีพวกที่แบบว่า ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะ อาจจะประกอบด้วยที่เรา ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ด้วยเนาะ ก็ไม่แน่ อันนี้เป็น ความคิดส่วนตัวนะแต่อยากบอกอะเผื่อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เผื่อใครอยากจะไปลองทำ สาวๆนะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ น้ำเขาจะมันหวานนะน้ำต้มเห็ดอะหอมหอมมันหวาน แต่ว่าผสมอย่างอื่นนะ ต้มเห็ดล้วนๆนะพี่น้อง ต้มเห็ดล้วนๆเลยนะ แล้วก็เทเอาแต่น้ำเขานำมากิน เกลือก็ไม่ใส่นะไม่ต้องใส่ แต่เดี๋ยวก็กินอยู่ประมาณ น่าจะ 2-3 เดือนนะคะ 2-3 เดือนไอ้น้ำต้มเห็ดเนี่ยคือไม่ใช่ว่าต้องกินทุกวันนะ หมายถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทำกิน2 ครั้ง 3 ครั้งก็ได้ ดูว่ากัด แล้วก็ มันไม่มีไขมันด้วยนะพี่น้องเนาะ มันไม่มีไขมันด้วยนะเห็ดอ่ะ กินแล้วมันก็ไม่เลี่ยนด้วย บางทีน่ะ แต่ยอก็เอามายำเล่นๆอ่ะ ยำกินเฉยๆเนี่ย ยำเห็ด ยำไม่ใส่อะไรนะ ยำแต่เห็ดน่ะ รู้สึกมันจะเบาดีร่างกายเบา ถ้าช่วงไหนเรากินอาหารหนักๆอ่ะ เราก็หันมากินอาหารเบาๆบ้าง โอเคพี่น้อง พูดมาเยอะก็อาจจะมีประโยชน์บ้างนะ เผื่อจะมีประโยชน์ นี่ก็ข้าวก็หมดพอดีละ ก็ถึงเวลาขออำลาพาจาก ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ไทยอด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ทักรักทุกคน จุ๊บๆ บ๊ายบาย